สวัสดีค่ะ เจ๊พาตุ้มยนต์สาขาบางบ่อนะคะ วันนี้เจ๊พามานำเสนอรถใหม่ๆ สดๆ ซิงๆ ให้หนึ่งคันนะคะ คันนี้นิสสัน Note รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถสวยและใหม่มากค่ะ เลขไมล์น้อยค่ะ ดูรอบคันนะคะ นิสสัน Note นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์น้อยสวยมากค่ะคันนี้ เดี๋ยวจะพาดูรอบคันนะคะ สวยค่ะ คันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทเหมือนเดิมนะคะ ค่าจัดค่าโอนภาษีพรบ ทางเต็นท์ออกให้หมดทุกบาททุกสตางค์ค่ะ แล้วเรายังแถมฟรีประกันภัย หนึ่งปีเต็มเลยนะคะ คันนี้ค่างวดแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เจ๊พาฝากรถคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าที่น่ารักของเจ๊พาด้วยนะคะ ถ้าอยากลองรถหรือชมรถคันเป็นๆแวะเข้ามาที่เต็นท์ตุ้มยนต์สาขาบางบ่อ เต็นท์ของเราอยู่ถนนบายพาสบางบ่อนะคะ สวัสดีค่ะ